โรงเรียนอนุบาลปทุมราชวงศา ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยห้าสิบสอง หมู่ สาม ตำบลนาว่า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอำนาจเจริญ ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก โดยมีนายปุ้ยอัชฤกษ์เป็นครูคนแรก รวมระยะเวลาตั้งแต่ก่อตั้งมาจนถึงปัจจุบันเป็นเวลากว่า หนึ่งร้อย ปี และได้วิวัฒน์พัฒนาเจริญก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันบริหารงานโดย นายนิพนธ์สามาอาพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลปทุมราชวงศา ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน เจ็ดร้อยหกสิบหก คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมจำนวน สี่สิบเอ็ด คน ตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมา โรงเรียนอนุบาลปทุมราชวงศา ยังคงยึดมั่น สร้างคนเก่งคนดีให้กับสังคม และสืบสานวัฒนธรรมจากรุ่นสู่รุ่น โดยมีวิสัยทัศน์เป็นโรงเรียนชั้นนำในการจัดการศึกษาสู่ประชาคมอาเซียน ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน ธำรงและสืบสานวัฒนธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน การศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต คำขวัญประจำโรงเรียน วิชาการล้ำเลิศ เชิดชูคุณธรรม อัตลักษณ์ ยิ้ม ทักทาย ไหว้ สวัสดี เอกลักษณ์ เด่นเทคโนโลยี เป็นคนดีของสังคม
ลูกหลานไทยก้าวไปอย่างมั่นคง วิชาการงานเด่นเน้นคุณค่า กิจกรรมพัฒนาภาคฝึกฝน ให้ความรักมีเมตตาศิษย์ทุกคน แสนสุขล้นเราอยู่คู่คุณธรรม พัฒนาอาคารสถานที่ ชุมชนมีส่งเสริมเพิ่มสร้างสรรค์ สามัคคีกีฬาอาชีพการ ครูอาจารย์งานที่ทำเป็นสำคัญ อนุบาลปทุมราชวงศา พัฒนาเขียวขาวก้าวสู่ฝัน อุปสรรคนานาจะฝ่าฟัน ให้ศิษย์นั้นก้าวหน้าสู่สากล
สวัสดีค่ะ อยากให้คุณพ่อแนะนำตัวว่าชื่อหยังเป็นผู้ใดค่ะ
ครับผมนายเศรษฐาบัวแก้วเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านสากรตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ
ค่ะ หนูอยากรู้ว่าเป็นหยังคือมีบ้านสหกรณ์ขึ้นมาค่ะ
บ้านสากรตอนแรกบ้านสากรจะขึ้นอยู่กับหมู่บ้านนาหว้านะครับก็มาแยกตัวออกมาตั้งเป็นหมู่บ้าน มาตั้งเป็นหมู่บ้านแล้วก่อนหน้านั้นคือมีสำนักงานสหกรณ์นิคมพัฒนาตั้งอยู่ณจุดนี้ก็เลยชื่อว่าบ้านสหกรณ์นิคมนะครับ
ชมรมตะกร้าสานพลาสติก เป็นโครงการร่วมกันระหว่างบ้านสหกรณ์นิคม และบ้านนาหว้าใหญ่ โดยมีคุณแม่รำไพ ทองแก้ว เป็นประธานชมรม ชมรมนี้จัดตั้งมานานมากกว่า สามสิบ ปี และเป็นส่วนหนึ่งของสินค้าโอท็อปประจำอำเภอปทุมราชวงศา จำหน่ายในราคาใบละ แปดสิบถึงสามร้อยห้าสิบ บาท จากโครงการตะกร้าสานพลาสติก เป็นโครงการที่ส่งเสริมและพัฒนาชุมชน และเป็นการยกระดับชุมชนให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น จากการทำสินค้าโอท็อปและเป็นการสร้างรายได้เสริมอีกหนึ่งช่องทาง ทำให้บุคคลในชุมชนมีพื้นฐานชีวิตที่ดีขึ้น แล้วยังเป็นการส่งเสริมอาชีพของกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มสตรี และผู้ว่างงาน สร้างความสามัคคีของคนในชุมชน คนในชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้
ค่ะที่นี่นะคะก็คือสถานที่สำคัญของอำเภอปทุมราชนะคะ คือพระธาตุนาป่าแซงค่ะ
ประวัติพระธาตุนาป่าแซง พระธาตุนาป่าแซง ตั้งอยู่ที่วัดสุทธิกาวาส ตำบลนาป่าแซง อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ก่อสร้างเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยแกนนำของพระครูสุทธิพัฒนาภรณ์ อดีตเจ้าคณะตำบลนาป่าแซง อำเภอปทุมราชวงศา พร้อมด้วยคณะสงฆ์และชาวบ้านร่วมกันสร้างขึ้น องค์พระธาตุนาป่าแซง มีฐานกว้าง เจ็ดจุดห้าห้า เมตร ยาว เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ เมตร สูง สามสิบเอ็ด เมตร โครงสร้างก่ออิฐถือปูน ประดับลวดลายและลงสีตลอดองค์ บรรจุพระสารีริกธาตุ หนึ่งร้อยสิบสาม องค์ ไว้สองแห่งคือ ที่ยอดพระธาตุแห่งหนึ่ง และกลางพระธาตุแห่งหนึ่ง งานนมัสการพระธาตุนาป่าแซงจัดขึ้นในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สาม ของทุกปี และยังมีรูปปั้นปีนักษัตริย์ทั้ง สิบสอง นักษัตริย์อยู่ในบริเวณวัด
จังคอมใส่เพียงพร้อมมาหอมใส่มโน ไม่น้องขาบ ยอ
บุญกฐินหรือบุญเดือนสิบสองหนึ่งในฮีตฮ้อยทางท้องถิ่นอีสาน เดือนสุดท้ายของปีทางจันทรคติ จัดเป็นสังฆกรรมประเภทการทานหรือการทานตามกาลสมัย ตามพระวินัยบัญญัติเถรเวท มีกำหนดในการทำบุญกฐินเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น คือ ระหว่างวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง และมีความเชื่อว่าการทำบุญกฐินจะได้อานิสงส์ผลบุญเป็นอย่างมาก ทั้งผู้ถวายและพระสงฆ์ผู้รับผ้ากฐิน งานกฐินจัดขึ้นที่วัดสหกรณ์และมีการแสดงของหมู่บ้านและการแสดงของโรงเรียนอนุบาลปทุมราช
พี่น้องเราเราทั้งหลายมารวมน้ำใจสืบสานประเพณี พร้อมกันริมน้ำนาที พร้อมกัน
ประเพณีลอยกระทง ลอยกระทงเป็นพิธีอย่างหนึ่งที่มักจะทำกันในคืนวันเพ็ญเดือนสิบสอง หรือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง อันเป็นวันพระจันทร์เต็มดวง และเป็นช่วงที่น้ำหลากเต็มตลิ่ง โดยจะมีการนำดอกไม้ ธูป เทียน หรือสิ่งของใส่ลงไปในสิ่งประดิษฐ์รูปต่างๆ ที่ไม่จมน้ำ เช่น กระทง เรือ แพ ดอกบัว แล้วนำไปลอยตามลำน้ำ โดยมีวัตถุประสงค์และความเชื่อต่างๆกัน วันลอยกระทงตรงกับวันที่ สิบห้า เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในปีนี้ อำเภอปทุมราชวงศาได้จัดงานลอยกระทงขึ้นที่วัดนาว่าป่าหนองกุง ภายในงานมีการแสดงของนักเรียน การประกวดนางนพมาศน้อย และการประกวดกระทงสวยงาม
กระทงล่องลอยตามสายวารี งามงามละแสงจันทร์วันเพ็ญ งามงามละแสงจันทร์วันเพ็ญชลธารชื่นเย็นกล่อมฟ้า พรสองฝั่งแสงเทียนสลอนสองฝั่งแสงเทียนสลอนกระทงล่องลอยตามสายวารี ประเพณีละบ่มีเสื่อมสูญประเพณีละบ่มีเสื่อมสูญหมู่เฮาแปลงบุญกระทงล่องลอยหมู่เฮาแปลงบุญกระทงล่องลอย